นี่คือเหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชบ้านเอง ด้านหลังของเหรียญ เป็นที่ระลึกในการสร้าง ศาลาประเรียนการประโยชน์วัดตลาดไทรเก่า รุ่นพิเศษครับ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ รุ่นนี้ เมื่อปี สองห้าสองสอง ครับ ตรงกลางก็จะมียันอักขระเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเรียกเงินเรียกทองโภคทรัพย์ นี่คือเหรียญทรงกลมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ ด่านขุนทด นครราชสีมาครับ สวยมากครับ ปี สองห้าสองสอง ครับเหรียญ อันนี้เหรียญวัดไทรเก่ารุ่นพิเศษครับ สองห้าสองสอง ขอบเหรียญเรียบ ทั้งสี่ด้านครับ ด้านหลังจะเป็นยันอักขระ เมตตา แคล้วคลาด เรียกโชค โชคลาภมหานิยมมหาเสน่ห์ ยันอักขระหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เหรียญนี้ ออกที่ ระลึกในงานสร้างศาลาการประเรียนครับวัดตลาดไทรเก่ารุ่นพิเศษ สองห้าสองสอง ครับด่านขุนทด อำเภอประทายครับ นี้เป็นของอำเภอประทายด่าน จังหวัดนครราชสีมา เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ รุ่นตลาดไทรเก่าสองสองครับ สวยงามเป็นเหรียญทรงกลม ด้านหน้า จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ ด้านหลังจะเป็นยันอักขระหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เมตตามหานิยม แคล้วคลาด โชคลาภ รุ่นพิเศษวัดตลาดไทรเก่า สิบ มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา